วันนี้เนี่ยเราก็ทนกันไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค ทำไมเสียงมันเบาๆอะ โอเคช่างมันเราทนไม่ได้แล้วกับการที่แบบ คือเรายังเล่นแบบไม่ครบอะ เราอยากจะให้มัน quest ถึงเร็วๆนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยเราโปรโมทมากนะคะถึงแม้ฉันจะไม่ได้จบ นี่ฮะคือเราขอมารีวิวนะฮะ เนี่ยเราอยากจะให้มันจบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็จะมาเล่นกันวันนี้ไม่ทักทายเยอะนะฮะ เล่นเลยนะ เกลียดทักทายก็จะไหม เดี๋ยวไปทำปกคลิปแบบ สวัสดีฮะเดี๋ยวก็ลืมอ่ะ <laughs> โอเค เราจะทำให้โลกรู้ว่าเราเทพหรือเปล่า นี่ก็เป็นอันดับ2อันดับ3ทุกคน เรากลัวพี่หยวกแซงอ่ะพี่หยวกเทพมากเลยอ่ะ นี่เอาให้เขารู้ว่าตัวนี้เทพหรือเปล่าถ้าพี่หยวก ก็เทพนะพี่หยวกอ่ะ ก็เราไปเห็นพวกแบบยูทูบเบอร์ที่เขาทำคลิปของน้องพริกหยวกเนาะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะแนนก็ประมาณ500 ล้านกว่าๆนะฮะ ก็เยอะอยู่นะฮะอุ๊ยพลาดโอเคนะเราไม่ได้เล่นนานอ่ะ คือช่วงนี้เรากำลังแบบ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่โอเคปะ นะ ถึงมันจะดูแบบเป็นช่วงปิดเทอมมันเหมือนกับจะว่างใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเราก็แบบก็ไม่ค่อยว่างนะ เราต้องเคลียร์คลิปไงเข้าใจปะถ้าเราเคลียร์คลิปอะ แล้วเราก็ช่วงนี้กำลังแบบจดลายคลิปอะไรด้วยนะฮะ ก็แบบ จดว่าวันนี้เนี่ยเราแบบ จ่ายลูกบาศก์ใส่ลุงไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะ คือเรากลัวแบบ ถ้าเกิดไม่จดเอาไว้มันจะลืมแล้วก็เราจดไว้ด้วยว่าพี่เกือกมาวันที่27นั่นแหละฮะ อะโลเวล่ามากลางเดือนนะก็น่าจะประมาณวันที่เท่าไหร่15มั้งเนาะอาจจะประมาณวันที่15เนาะ โอเคนะฮะ ก็เลยแบบจดบันทึกเอาไว้นะฮะเผื่อแบบมีกิจกรรมอะไรใหม่อันนี้เรายังจดไม่ครบเลยนะฮะเราลืมโอเคปะเราลืม แล้วก็มีแบบถอด ด่าน M-Land ออกด้วยนะฮะเราจำชื่อด่าน M-Land ไม่ได้อ่ะ เนี่ย ถอด M1 M2 ออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลย แต่ว่าด่านใหม่อันนี้เราไปลอง M4 มาแล้วนะคะ M4 นี่ก็ ถึงแม้มันจะ1ดาวแต่ว่าก็มีความยากด้วยเหมือนกันนะคะคือเราชนไป2รอบอะ เออนั่นแหละฮะ ก็นิดนึงนะ ยากนิดนึง ส่วนไอ M3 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 นี่ก็ยังไม่ได้ลองนะฮะ ไม่ลองไม่รู้จะเป็นกันแหละ แต่ว่าคือเราเข้าใจไหมว่าเรารอวาซาบิ เออแต่วาซาบิมันก็แนะนำให้แบบใช้ไอศครีมอะเพราะว่าเราปั้นได้ถึงเลเวล15แล้วนะฮะก็แบบเออยัดเยียดมากเลย เยอะเยอะเทพเจ้าแห่งการเยอะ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 โอ้ เจ๊ เออนี่คนอะไร ไอ้ด่านนี้ถือว่าก็ยากอยู่นะเราให้ระดับ2 ดาวแล้วกันนะฮะความยากให้เป็นดาวได้โอ้ตะกี้เกือบมากเลย ไอ้สมบัติรองเท้าตัวโลกนี่ถือว่าเทพใช้ได้เลยนะถามว่าเราชอบไหมไม่ชอบอ่ะคือเข้าใจว่าบางทีอ่ะมันกะจังหวะไม่ถูกจังหวะกะจังหวะไม่ถูกอ่ะเราก็เลยแบบใช้มันยากนิดนึงอะนะ เฮ้ยอันนี้จะได้แค่นิดเดียวเองเหรอ ไม่ได้ลูก เออมีให้เยอะมีให้เยอะ เราเดี๋ยวนี้ได้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งการยื้อนะฮะ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเกาะยื้ออีก เออ เฮ้ย เชเอมทำให้เราผิดหวังแล้วเชฟจะทำให้เราผิดหวังอีกเหรอ พริกหยวก OMG พริกหยวกเอามาทำไม ช่วงนี้เราจะไม่เล่นคาส้มน้ำเพราะเรารู้ว่าเราแพ้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เล่นแล้วกันนะ ที่หนึ่งเห็นไหมว่าไอ้ เฮ้ย บอกเลยว่าระดับก็แบบ ระดับเด็กฝึกอะนะก็เหมือนเราไงคือเราออไว้เราจะไม่อัปเดตคุกกี้เพราะว่าเราอยากได้แบบอยากได้ท่าน mentor เลตโกมากกว่านี้นะคะ เออเอา quest ได้เต็มลูก อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวทำเรื่องราวด้วยเหมือนกันแต่ว่า บอกเลยว่าตอนนี้ขี้เกียจมากนะฮะ ขี้เกียจแบบสุดๆอ่ะเออแล้วเรื่องคือเรื่องมันยาวด้วยไง เออไม่ไหว Mentor and Mentee เราอ่านอย่างนั้นเลยเหรอโอเคนะฮะเออเรื่องราวอันนี้ของ ID หลักเราเนี่ย มีอันที่2แล้วนะฮะ แล้วก็ หน้านี้ก็มี2อันนะฮะบอกเลยว่าอย่างกับแบบ ก๊อปอัน2 ปีที่แล้วอ่ะเออก็ค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่นะ ทุกคน มันสู้เราไม่ได้ หัวเราะชั่วร้ายเนาะ ระหว่างนี้หาอะไรทำดี friend ไปหา friend กันหน่อย เราเล่นอยู่คนเดียวเหรอ เลตโกคนไทยนะเป็นครอบครัวเลตโกคนไทย เป็นครอบครัวคนไทยโอ้ มัน ไม่เล่นกันทุกคนเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปขอคำเป็นเพื่อนหน่อยนะคะคำเป็นเพื่อนขอแบบอยากเป็นเพื่อนมา friend อะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาคนโหดนะอย่าเอาคนโหดคนโหดทำให้เราขายหน้า <laughs> จริงๆ อ่ะเอามาให้หมดอะ เลน7อุ้ยเลน7ใช้ได้ใช้ได้6-2อุ้ยพร้อมเราเลย อุ้ยคำคนแก่ เราไม่ดูโฆษณานะเราบอกเลยว่าเราเกลียดการดูโฆษณา คืออันนี้นะฮะ ระดับ ประเทศประเทศ ใช้แม่มด ซึ่งเราเกลียดแม่มดมากตรงที่ว่า เรา จะบอกยังไงดี เรามีเจเอฟเทพกว่าแม่มดไปแล้ว เจเอฟเรามันเทพมากเฮ้ย ลิงน่ารักอะ ใช้เซตเดียวกันใช่ไหม ใช้เซตเดียวกันใช่ไหมเนี่ย มีเพื่อนเราไหมเพื่อนเราติดท็อปไหมโอ้มาแล้วมาแล้ว ได้อันดับหนึ่งครับทุกคน แสดงให้เห็นถึงความแบบหมอก็ห่วยกันแล้ว ติงน้องหน่อยเหอะ ข้าไหม <gasps> ได้นักพยากรณ์ว้าว อะไรอะอะไรเปิดใหม่ อันไหนเปิดใหม่อะ นักพยากรณ์เรารู้ นี่ไงเราดองเอาไว้นะฮะเราไม่ค่อยชอบอัพนะเป็นเกลียดการอัพ โอเคไดอารี่ของเรานะฮะอันนี้เราบอกเลยว่าเนี่ยเรามีเยอะกว่าไดเดือก อีกนะฮะ <laughs> เริ่มลิ้นพัน อย่าไปซื้อนะอันเนี้ยอย่าไปซื้อนะเพราะว่าถ้าซื้อปุ๊บมันสุ่มให้เลยนะสำหรับใครที่แบบ ยากจนไม่มี เพชรที่จะแบบไปซื้อเนาะก็ถ้าเกิดอยากสุ่มตอนนี้เลยเร่งด่วนมากก็ซื้อไปเลยแล้วแต่นะ พูดคี OMG เอาใช้ไปได้ยังไงห่วยมากคือตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามันเทพแต่ หลังๆมันก็ห่วยนะทุกคน เคยลองเอาไปใช้ผัดสองนะฮะก็ส้มๆเหมือนซินนามอนวีนะฮะแต่ว่า มันก็ห่วยอะคือเป็นเลเจนด์ที่ห่วยมากแต่อะไรห่วยกว่าต้นไม้พันปีฮะมันห่วยกว่าอีก นะต้นไม้พันปีที่แบบ คือเข้าใจป่ะว่ามันไม่มีเพชรอะเพราะฉะนั้นมันก็ห่วยก็ไม่แปลกค่ะทุกคน เออเออเออ โอเค สมบัติหยก จริงๆแล้วเราค้างคาใจมานานมากกับ story ที่แบบเป็นอะไรอะชูโรสใช่ไหม ที่แบบตอนท้ายๆอะจำได้ไหมว่า สำหรับใครที่ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะฮะ ใครที่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน แต่เราจะขอ spoil นิดนึงนะฮะสำหรับคนที่แบบยังไม่ได้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือแบบ เล่นเสร็จปุ๊บมันได้หมดแล้วได้เรื่องราวหมดแล้วแต่ขี้เกียจดูดองไว้นะเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ยเราจะเล่า spoil ให้ตอนท้ายเลยนะฮะ ตอนท้ายเนี่ยเป็นตอนแรกที่แบบเราได้รู้จักน้องชะเอมนะ ก่อนคิงดอมเลยอ่ะ เราก็เลยแบบ มีความที่ชอบตรงที่ว่ามันเกรียนดีนะฮะ <laughs> มันเกรียนมากเลยอ่ะมันก็บอกว่าแหม พี่ทับทิมนี่แบบ ก็ทำงานผิดพลาดได้อะนะคือเข้าใจป่ะว่าทุกตัวในพวก ขวามือเนี่ยคือห่วยหมดทุกตัวทำงานไม่ได้เรื่องสักตัว แต่เหมือนดาร์กจะทำได้เรื่องมั้งเพราะว่า เป็นเรื่องของเผ่ามังกรเนาะเราก็เลยคิดว่าอาจจะมีดราก้อนตัวใหม่นะฮะดราก้อนสาวรสมั่วมากโอเคนะฮะมั่วแบบมั่วมาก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 นะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็ ทับจริงว่าแบบว่าแต่นายแบบ ทำได้เรื่องบ้างหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันยิงยิงกันนะ แล้วก็แบบ เงียบเงียบเลยนะอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันก็ขำดีนะแต่ว่าบางคนไม่ขำก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดดูจริงๆนะ จะขำนะฮะแต่ลองเอาไม่เอามาลงแล้วคือเข้าใจป่าว่าเราทันช่วงนั้นแต่เราไม่เล่นเท่านั้นเองนะฮะเฮ้ยรีบใช้ก่อน skill ของสมบัติถึงแม้สมบัติมันจะแบบ ไม่ค่อยเกี่ยวกับอะไรไม่ค่อยเกี่ยวกับคะแนนเท่าไหร่แต่ว่า ก็ถือว่าควรจะใช้ skill สมบัติให้หมดนะฮะ แล้วเสร็จแล้วหลังจากเรื่องราวชูรสจำได้ไหมฮะคืออะไรคือ ฆากรรมก็ไม่ใช่ <laughs> ฆากรรมต้องคนทำอาหารปะโอเคมันก็เป็นแบบเรื่องอะไรอะ เรื่องของตัวตลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้องไอศครีมนะฮะที่ติด top ของสนามแข่งด้วยครับถือว่าใช้ได้เลยนะตัวเนี้ยแล้วก็ปั้นด้วยเพราะตอนแรกอะเราเห็นว่าเฮ้ยลิงเหรอมันเป็นแค่สายเหรียญเข้าใจว่ามันสายเหรียญ มันไม่ใช่สายคะแนนแต่ สุดท้ายมันก็คะแนนนิดนึงนะ ก็ช่วยไม่ได้นะ สายยืดสายยืด เชสู้สู้อย่าให้มันต้องผิดพลาด เสียงแบบเริ่มหายแล้ว ให้ช่วงนี้ก็เจอบักด้วยนะ แค่ไอ้เครื่องนี้เครื่องเดียวด้วยนะก็คือ แบบตอน intro อะมันแรกๆใช่ไหมมันต้องเป็น intro พริกหยวกแล้วใช่ไหมอันเนี้ย intro ชะเอมทุกคน เอมากแล้วแบบมันก็อะไรอะอยู่ ดีๆก็มา Imposture M เราก็เลยแบบ เอ๊ะลองเข้าอีกรอบนึง ก็ยัง Imposture M แล้วเราก็เลยปิดทิ้งอะ <laughs> ปิดไปเลยน่ารำคาญมาก <laughs> นึกว่าไม่รอดนึกว่าไม่รอด เออ อ่ะใช้เถอะนะ จะยื้อไปถึงไหน เห็นสมบัติต้นนรกแบบเอ้ยมันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ใครตกใจไม่เป็นไรนะโอเคเอ้ยใช้ได้ลูกยื้อเก่งมากลูก โอเคอันนี้นี่ปล่อยยาวได้เลยนะ อันนี้บอกเลยว่าอันนี้ขึ้นบนนัสทานได้นะตัวนี้แต่ว่าแบบจะเก็บเลือดไม่ได้เท่านั้นเองข้อเสียของมันเนาะ ตอนนี้ก็เมื่อยเหมือนกันนะหยิบมือถือแล้วก็ต้องแบบ จ่อกับไมค์มือถือเข้าใจปะ มันเมื่อย ไม่ดูฮะไม่ดูฮะ ตอนนี้เหมือนกับอะโลเวล่าจะยังไม่ออกนะสำหรับวันที่ลงเนี่ย ก็น่าจะยังไม่ออกเพราะเขาบอกว่ากลางเดือนนะไม่ใช่ท้ายเดือนนั่นเองเฮ้ยใช้ dark เหรอว้าว ชัดเจนว่ามันยืมมา ชัดๆเลยเลยว่า คือแบบยืมอ่ะ mentor and mentee นะฮะอย่าลืม มัวมาก อันนี้เขาแบบมีกฎใหม่นะคะก็คือ ถ้าเกิดเลเวล1ถึง40เนี่ยจะได้เป็นเด็กฝึกแต่ว่าถ้าเกิดเลเวล40ขึ้นไปจะได้เป็น mentor ซึ่งเราบอกเลยว่า ID หลักเราอะ55ซึ่งเรากลัวว่าถ้าเกิดแบบ เดี๋ยวมีอัปเดตใหม่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วมันจะมี แบบเลื่อนไปเรื่อยๆแบบ50ขึ้นคนถึงจะได้เป็น mentor อะไรประมาณนั้นแต่เราคิดว่าแบบสูงสุดคือ70อะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบแบบรีบปั๊มมากเลย อ้าว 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 งง อ้าวอัพตั้งแต่เมื่อไหร่ คือเราต้องรีบอัพนะเนี้ย เอ้า อะไรของเอง เราไปเลย บอกเลยนะว่าปกคลิปแต่ละคลิปอะมันเหนื่อยกว่าการอัดคลิปอีกนะ เข้าใจปะว่าเราใช้แค่แอปนี้ทำนะฮะ อ่ะอย่าไปฟังนะฮะคือมันไม่ได้ใช้ PowerPoint ทำเข้าใจปะเราใช้แค่แอปนี้ ทำเท่านั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าแอปไลน์ จนได้แอปไลน์เนี่ยคือแบบมันใช้ได้ดีกว่านะคะทุกคน มันทำง่ายกว่าที่จะแบบ ทำใน PowerPoint เข้าใจว่า PowerPoint เราขี้เกียจเปิดคอมนะ อย่าลดคะแนนเราอย่าลดคะแนนเรา ออกอย่าลดคะแนนเรา โอเค ได้0เนาะ เหมือนกับแลน8ตอนใหม่ๆเลยเนาะ โอ้ ชะเอมรวด กดไม่ทันแล้ว บอกเลยว่าถ้าเกิดลงสนามแข่งทีนะบอกเลยว่าลากยาวเพราะว่าเราชอบเล่นแบบเล่นให้มันจบๆอะถ้าสุดท้ายเป็นไงเมมเต็ม เนี่ยทุกคนมันอีกยาวอีก1,000เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะ ขีดสองจริงๆนะไปแบ่งยิบอิบยิบ episode นะฮะ อ๋อได้ยูนิคอร์นใช้ได้ เรามานั่งเมาส์อย่างนี้มันก็จะดูไม่น่าเบื่อนะ เปิดไมค์เมาส์ไปนะฮะ เปิดไมค์แล้วควรจะเปิดพัดลมด้วยนะ <laughs> เปิดไมค์แล้วแบบนะนิดนึง เอ้ยเมื่อกี้เราจำคำแปลได้ อันเนี้ยมันเขียนว่าแชทชาวหายไปไหนกันหมด <laughs> เราจำได้คือเล่นตัวนี้จะจำได้แทบทุกอย่างที่มันพูดเนี่ย จริงๆ คราวนี้เราลองแบบเปลี่ยนบรรยากาศแบบใช้สมบัติห่วยๆกับตัวห่วยๆเอ้ยไม่ใช่กับตัวเทพๆบ้างดูว่าแบบ สมบัติจะมีฤทธิ์ร้ายแรงสักแค่ไหน มา ลองดู ก็ลองไปเยอะแล้วนะจริงๆ จีบอะสองครั้ง ทำไม่ได้แล้วทำไมครั้งแรกๆทำได้ ทำยังไง มีวิธีทำของตัวเองนะเดี๋ยวก็จำได้เองแหละ ทำไง ไม่ทัน อ๋อเรารู้ละ ต้นคลิปอย่าด่าเรานะก็คือเราลดเสียงของคิรันเองทุกคนคืออยากให้แบบได้ยินเสียงพูดของเราไงเราก็เลยลดเสียงของคิรันเป็นไง เก่ง <laughs> ฉลาดมาก <laughs> คิดลืมนิดหน่อยนะ คนเราก็ต้องมีลืมป่ะ แต่พวกที่ไม่ลืมหรอกคนนั้นมันไม่ใช่คนแล้วนะมันเรียกคน แล้วก็อยากจะฝากมาบอกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่แบบ อันนี้ไม่ได้ขายเลยนะ ใครที่ ลูกบาศก์สายรุ้งอ่ะน้อยมากๆหรือว่าเพชรน้อยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขามีแจกหรือเปล่า นะ แจกใช้คำว่าแจกแจกจริงๆแจกบอกว่าแจกแจกไง นะ แบบลูกบาศก์สายรุ้งไม่น้อยอยากได้ทีก็อยากได้แบบเป็นพันใช่ไหมอะถ้าอยากได้เป็นพัน3,000เนี่ยเติมเงินนะแต่ถ้าเกิดได้แค่หลักร้อยเนี่ย ไม่คิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่โลภมาก อยากได้แค่หลักร้อยอะไรอย่าง อย่างนี้นะคะก็ นั่นแหละฮะ <laughs> นั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปเอาไว้นะคะก็เอาไว้สำหรับคนที่บ้า Cookie Run จริงๆแล้วแบบบ้าจนสุ่ม skin เหลือนิดเดียวอ่ะ แบบเหลือเพชรนิดเดียวเหลือสุ่ม แต่ลูกบาศก์อยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ สามารถ ดูคลิปของเราได้นะคะ อันนี้สอนไว้ก่อนเลยนะคะว่า เนี่ยให้ใส่โค้ด นี่เราไม่รู้ว่ามันเผยแพร่โค้ดได้ไหมอะแต่ยังไงไม่เผยแพร่แล้วกัน <laughs> แต่มันจะแบบโดนจับนะ <laughs> โดนปรับนี่คือเป็น 50,000 เลยนะไออะไรอะโฆษณายาอะไรสักอย่างของช่องหนึ่งนะคะ เราไม่เอ่ยชื่อช่องนะเดี๋ยวเขาร้องไห้เสียใจนะ โอ้ยื้อได้ดีมากลูก ยื้อดียื้อเก่งยื้อเก่ง เชฟใช้ได้ นะเราพูดถึงไหนนะอ๋อแบบช่องหนึ่งอะที่เขาแบบ พูดชื่อยาพูดสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแบบเป็นไงล่ะโดนปรับ 50,000 นะโอเคนะ เราถึงไม่ค่อยอยากเปิดไมค์เท่าไหร่แบบเปิดพูดว่าฉัน คนนั้นแหละคนนั้นแหละนะฮะ ฉันเกลียดคนนั้น จะเอ่ยชื่อไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวสักแป๊บนึงมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วบอกว่า มีคนไหนชื่อว่า New D648 ไหมคะ ก็ฉันเองค่ะ พอดีว่าคุณโดนจับอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจว่า เพราะฉะนั้นก็เลยแบบปิดไมค์ไว้ก่อนปิดไมค์ไว้ก่อน เยอะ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 อีกหนึ่งอัน เช็ดชัก I hate you โอเคนะฮะ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเปิดไมค์ก็ใช่ไหม อาจจะบอกว่าเราโม้เยอะนิดนึงแต่ว่า มันปิดไมค์มานานทุกคนมันอึดอัด กดผิด ทุกคนเนี่ยสำหรับใครที่แบบ กังวลยาจกนะฮะ ก็ไม่ค่อยอยากจะว่าแบบ เหลือน้อยมากเพชรเราก็ชอบเอาไปใช้อะไรไม่รู้ ใช้อะไรอะ ใช้ซื้ออะไรอะ ซื้ออีมี่นี่แหละ แต่ ทำให้เสียตังค์เยอะมากเลยนะใช่ไหมรู้ไหมว่าแกไม่เก่ง ใช่ไหมตัวเนี้ยจะโดน อะไรโดนอะไรอะ <laughs> โดนอะโลเวล่าแซง โดนอะโลแซงเขาชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อแค่ว่าอะโลนะ <laughs> ก็แปลกดีนะ ชื่ออะโลนะฮะ เนี่ยเดี๋ยว นอโลแซงแน่เลยจะเอ๊ะ โอเคนะคือปั้นตัวไหนมันไม่มีความแน่นอน ความอดทนมีความเสี่ยงเข้าใจไหม เชช็อกโก้ เชช็อกโก้จะปั้นได้ทำไม ปั้นทำไมอ่ะกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ผ่านไป7ตัวซินนามอน ยึด ครองตำแหน่ง1,200เชส แต่เชสก็ยังทำให้เราแบบเป็นที่หนึ่งได้นะ ดีใจอยู่นิดนึง โอเค จะได้ของหรือยังโอ้โห mentor นี้ก็มายาวๆนะฮะ ของเราแบบ quest เยอะแล้วนะฮะ ปิดซี่ปิดซี่โอเคท่านผู้ชมรออยู่ please wait โอเคนะมันกำลังสรุปผลนิดหน่อยนะฮะ ที่หนึ่งครับทุกคน แต่คลิปนี้ก็แบบ มันเปิดกล่องทองเยอะไปนะ ตั๋วทองแทบจะหมดแล้ว เอ๊ะ หรือว่าจะเล่นอีกรอบนึงไม่เอาไม่เอาขี้เกียจขี้เกียจ นะขี้เกียจขี้เกียจเจริญพร โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้หลายรอบมากนะ แล้วต้องพูดแบบเฉยๆแบบเขาไหมนะ บอกว่าถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องในดูหอจะไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พูดมากเนาะ พูดมากจริง คือในวงการยูทูบเบอร์เขาจะติดอันนี้นิดนึงแบบถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์อะไรอย่างนี้นะคะและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน GG ไม่ G อ่ะยังไม่ G good game ยังไม่โอเค เราออนไลน์คนเดียว โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีครับ ใครบอกให้แคปฮึใครบอกให้แคป โอเค เดี๋ยวเราไปแคปหน้าปกแป๊บ มันต้องแคปต่อหน้าอย่างเงี้ยนะ นี่นี่นี่แคปอันนี้ แคปอันนี้ถ้าเราต้องไปทำหน้าปกต่อ ถ้าเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญต่อนะ